เอาล่ะครับ ก็อยู่กับผมบูม Idiot TV นะ วันนี้ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการที่ไปตรวจ Covid ฟรีกับได้รับเงินจากทางรัฐบาลไปตรวจ Covid ฟรีไม่ได้รับเงินหรอกยังไงดีวะตรวจแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ผมไปตรวจที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ก็ต้องก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนเลยทำไมผมถึงได้สิทธิ์ตรวจฟรีมันมีเงื่อนไขใช่ไหมเพราะบางท่านก็ไม่ได้สิทธิ์ตรวจฟรีหรือแม้กระทั่งบางท่านก็ไม่ได้อนุญาตให้ได้เข้าไปตรวจ Covid โอเคแล้วก่อนอื่นเลยถ้าใครได้ดูช่องนี้อยู่แล้วเมื่อก่อนถึงผมจะไม่ได้อัพวิดีโอมานานแล้วบอกก่อนเลยผมไม่ได้อัพเพราะว่าผมขี้เกียจอย่างแรกเลยแล้วก็อย่างที่สอง เพราะว่ามหาลัยตอนนั้นผมยุ่งเรื่องมหาลัยสอบนู่นนี่นั่นโอเคจนตอนนี้เคลียร์หมดแล้วแล้วพอเคลียร์หมดแล้วกลับมาไทยเจอปัญหา Covid ก็คือผมไปอยู่ที่อังกฤษแล้วก่อนที่ผมกลับมาเนี่ยทางที่นู่นเนี่ยมันเริ่มมีการระบาดหนักครับผมจากตอนแรกเนี่ยตัวเลขมันอยู่ที่ under ต่ำกว่า100แต่ว่าพอก่อนที่ผมกลับขึ้นมาเนี่ยมันพุ่งขึ้นไป อยู่ 600-700 เลยแล้วก็การเดินทางที่นู่นนะครับผมการเดินกลับมาของผมเนี่ยผมอยู่ใน เรียกไงภาคกลางของอังกฤษ ไม่อยู่ในกลางๆของอังกฤษคือผมจะต้องไปบินที่ลอนดอนอยู่แล้วและแน่นอนครับผมเมืองหลวงเนี่ยมันจะ มีจำนวนผู้ป่วยเยอะอยู่แล้วนะก็เลยเสี่ยงโอเคอย่างแรกเลยผมกลับมาวันที่15ปกติดีทุกอย่างปกติดีกลับมาบ้านกักตัวไม่พบเจอใครไม่ออกไปไหนจนถึงกระทั่งวันนี้วันที่เท่าไหร่วะคลิปที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยวันที่9ตอนตี 4ผมยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย ไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ออกไปจากห้องเลยด้วยซ้ำคือออกแค่ไปกินข้าวอาบน้ำคือแม่งก็ใกล้ๆอ่ะห้องน้ำผมเดินออกจากห้องไปเลี้ยวขวาถึงไม่ทำเหี้ยเลยเล่นเกมทั้งวันก็คือตอนแรกก็จะถ่ายว่าเอ้ย14วันแม่งกูทำอะไรบ้างวะพอถ่ายไปถ่ายมา7วันกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเล่นเกมแม่งอย่างเดียวเลยน่าเบื่อโอเค ก็ผ่านไปครับผมพอเข้าไปประมาณวันผมกลับมา15ใช่ไหมผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งผมกลับมาวันอาทิตย์ วันจันทร์ผมเริ่มรู้สึกตัวร้อนละปวดหัวไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอากาศหรือเปล่าหรือเพราะอะไรหรือว่าผมนอนตี 4ตี 5ทุกวันแล้วแม่ผมก็จะหวังดีไงฮัลโหลโทรมาบูม ตอน8โมงเอาอะไรเปล่ากินอะไรไหมตอนเช้า8โมงแม่ไปตลาดนะอะไรอย่างงี้โทรมาทุกวันเลยผมก็ได้นอนแบบวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาเราก็เล่นเกมอะไรไงเราก็ไม่นอนแล้วเราก็ไปนอนใหม่ตี 4ถ้ามันอาจจะเป็นเพราะแบบนี้ไง เราก็เลยกังวล บวกกับผมเป็นภูมิแพ้แล้วเคยผมมีประวัติเคยเป็นปอดอักเสบเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเราไอด้วยตอนนั้น เราก็ไปเลยใส่แมสปุ๊บไปถึงโรงพยาบาลรามาขับรถไปโรงพยาบาลรามา ไปปุ๊บถามเขาเอ้ย ถามพี่พยาบาลนะแผนกที่ตรวจอยู่ตรงไหนโอเคเราไปปุ๊บเข้าไปถึงก่อนเข้าไปถึงครับผมเขาจะมีที่ผมแตะมันจะมีสติ๊กเกอร์ติดติ๊ก คือว่าจะเป็นผู้ป่วยที่ไอคนที่เข้ามาตรวจเนี่ยหรือจะเข้าไปรับการคัดกรองเนี่ย คุณมีอุณหภูมิเท่าไหร่โอเคเข้าไปถึงปุ๊บผมก็ติ๊กก่อนเลยติ๊กปั๊บ พนักงานก็ดู โอ้โห 37.7 เขาดูอย่างเงี้ยโห 37.7 อุณหภูมิสูงมีไข้เล็กน้อยเขาก็ติดสติกเกอร์ให้ผมว่าผมเป็นคนที่อุณหภูมิร้อน ก็โอเคไม่มีอะไรปั๊บแล้วเขาก็ให้ไปกรอกบัตรนู่นนี่นั่นเพราะผมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลรามามาก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างที่อยู่ไกลจากบ้านผม แล้วก็โอเคเราก็รอกรอกบัตรเรียบร้อยทีนี้เขาเรียกตัวเราไปคุยกับพยาบาลก่อนตอนนี้เรายังไม่ได้คุยกับคุณหมอคุยกับพยาบาลขั้นตอนแรกคุยกับพยาบาลเราก็เขาก็ซักประวัติเราผมก็บอกว่าเนี่ยผมเอาพาสปอร์ตไปโอเคไหนวะเดี๋ยวผมมาหาพาสปอร์ตให้ดู โอเค ผมหยิบหลักฐานไปว่าผมเดินทางมาจากต่างประเทศก็คือพาสปอร์ตมันก็จะมีเนี่ย โอเคมันเนี่ยเป็นพาสปอร์ตมันก็จะมีแต้มถูกไหมว่าผมเดินทางกลับมาจากประเทศอะไรแล้วผมไปประเทศนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วผมก็โอเคมีบัตรอันนี้อีกหนึ่งใบเป็นบัตร UK Resident ซึ่งถ้าเกิดใครอยู่ที่ UK เกินกี่เดือนวะจำไม่ได้ละ6เดือนมั้งมันจะได้เหมือนบัตร UK Resident มา โอเคผมก็ไปโชว์เขาเพื่อเป็นหลักฐานว่าเฮ้ยเราเนี่ยไปอยู่ที่อังกฤษมาจริงๆแล้วเราไม่ได้ไปแบบไปเที่ยวเราไปมานานแล้วคือคอร์สเรียนของเราอ่ะมันจบพอดีผมก็หลักฐานไว้คอร์สเรียนของเราเนี่ยมันจบช่วงนี้พอดีเราต้องกลับมาเพื่อจะต่อวีซ่าแล้วเราจะไปอีกทีหนึ่งในเดือนข้างหน้าอย่างเงี้ยโอเคเขาก็แบบเฮ้ยคุยไปคุยมาตอนแรก พยาบาลครั้งแรกบอกโอเคคือแบบคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะต้องไปแบบ ทั้งเสียเงิน 5,000 โอเคไหมผมก็คือใจผมก็คือ 5,000 ไม่เป็นไรผมต้องการที่จะ ตรวจอยู่แล้วเพราะว่าเราจะได้รู้ไปเลยถ้าเราเป็นเงี้ย มันมี impact เยอะอะทั้งพ่อทั้งแม่ผมอีกคือถึงผมไม่ได้ออกไปเจอใครก็คือ ในบ้านผมเนี่ยคือมีพ่อที่คือเอาข้าวน้ำมาให้ผมแล้วก็แม่บางทีแต่แม่ผมเป็นไทรอยด์ไงถ้าแม่ผมติดก็คือยุ่ง คือวันนั้นเราก็ตั้งใจเราจะไปตรวจถ้าเป็นก็คือจบก็คือไปกักตัวไปรักษาอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ โอเคเราก็กลับไปนั่งรอเขาเรียกคิวก่อนนี้ผมนั่งปุ๊บเนี่ยผมก็มีป้าคนหนึ่งอันนี้ผมจะเป็น case study มีป้าคนหนึ่งก็คุยกับเพื่อนว่าเนี่ยแบบนี้เลยเครียดเลย แกเนี่ยฉันอยู่โรงพยาบาลรามา ฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้แบบตรวจฟรีหรือเปล่าเหมือนแบบพยาบาลไม่ให้ตรวจฟรีผมคิดในใจอ๋อแสดงว่ามันต้องช่วงนี้มันต้องเข้มมากๆแน่เลยถึงจะได้ตรวจฟรีโอเคแล้วสักพักหนึ่งป้าเขาอยู่คิวก่อนหน้าผมมันจะมีการเช็คอีกรอบหนึ่งเหมือนเขาจะโทรไปคุยกับศูนย์ที่แบบรับเรื่องอีกทีหนึ่งเขาก็โทรไปคุยแล้วเขาก็จะมาเรียกผมไปคุยอีกทีหนึ่งทีนี้ป้าคุยนานพนักงานเรียกผมแล้วแต่ป้ายังคุยไม่เสร็จเขาถาม พยาบาลถามป้าว่าเฮ้ยทำไมป้าถึงอยากมาตรวจเขาซักคำถามผมก็ได้ยินอ่ะคือมันนั่งอยู่คือมันอยู่ข้างหลังอ่ะก็เลยได้ยินว่าเนี่ยขึ้นรถเมล์ทุกวันมันเสี่ยงนะต้องตรวจฟรีต้องแบบนู่นนี่นั่นทำงานที่ทำงานของป้าเขาเนี่ยมีคนอยู่เยอะมากคนเป็นร้อยเลยเป็นตึกออฟฟิศแล้วมีแบบคนเป็นพันๆคนเลยมันเสี่ยงมันพูดประมาณนี้คือผมคิดในใจ นั่งรถเมล์ก็ตรวจฟรีเหรอวะคือคิดในใจนะแต่แบบเข้าใจครับว่าทุกคนมีความเสี่ยงแต่ต้องย้อนกลับไปวันที่15ของเดือนหาเลยวะ เดือนมีนา มันช่วงนั้นก่อนวันที่ผมจะไปตรวจโรงพยาบาลรามาได้บอกเลยว่าเลิกรับตรวจเพราะว่า น้ำยาหมดหรือก่อนหลังๆตอนนั้นก็มีข่าวว่าศิริราชน้ำยาหมดที่นู่นนั่นน้ำยาหมดถูกไหมผมเมื่อกี้ในใจโอ้โหป้าไม่มีอาการอะไรเลย ป้าไม่ตัวร้อนตรวจหัวตรวจตัวป้าป้าไม่ตัวร้อนป้าไม่ไอป้าไม่เวียนหัวป้าแค่นั่งรถเมล์ป้าแค่ไปทำงานทุกวันป้าจะมาตรวจโอเคก็ไม่เป็นไรก็เรื่องของเขาเขาก็ ผมก็คิดว่าป้าคงไม่ได้อยู่แล้วแหละ แล้วเขาก็ป้าเขาก็คงจ่ายเงินเพื่อเข้าไปตรวจแล้วทีนี้ ผมก็คุยกับอีกทีหนึ่งเขาก็ซักประวัติผมอีกรอบหนึ่งเฮ้ยคุณ ไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้ผมว่าผมไปอยู่อังกฤษมาผมไปอยู่มาผมไปมา9 เดือนแล้วผมต้องกลับมาช่วงนี้พอดีแล้วช่วงที่ผมบินเนี่ยต้องไปลอนดอนไปฮีทโธรว์แล้วก็ต้องไปต่อเครื่องที่ กาตาร์อีกซึ่ง เพราะว่าเครื่องที่กาตาร์มันเป็นจุดศูนย์กลางถ้าเกิดใครจะต่อเครื่องใครไปยุโรปบ่อยๆจะรู้ว่ามันต้องต่อเครื่องที่กาตาร์ถ้าเกิดเราไม่บินตรง แล้วก็บินตรงมันก็แพงกว่านิดหน่อย save ได้นิดหนึ่งก็ save แล้วก็มันก็มีคนจากชาติไปผมอธิบายเข้าไปเขาก็โทรไป ประมาณแป๊บเดียวเลย แล้วเขาบอกโอเคค่ะแล้วเขาก็คุยผม เขาบอกว่าของคุณเนี่ยตรวจฟรีไม่ได้นะคะก็แบบว่าส่งใบมา1ใบให้เซ็นว่าต้องเสีย 5,000 นะอะไรอย่างงี้โอเคผมก็เซ็นแบบว่าเซ็นมาว่าต้องอ่านก็คือเซ็นเสีย 5,000 นะถ้าเกิดเราตรวจเจอเชื้อคุณเนี่ยเราจะคืน 5,000 ให้ เหมือนประมาณว่าคุณจะได้ค่ารักษาคืนแล้วก็คุณจะรักษาฟรีอะไรอย่างนี้ โอเคเราก็เซ็นไปปั๊บทีนี้เราก็ย้ายไปอีกโซนหนึ่งทีนี้เขาก็จะเรียกไปทีนี้มีคนเยอะเลยมีคนแบบที่ป่วยมาเลยก็จะมีคนป่วยมาอะไรแบบตัวร้อนอ้วกอะไรก็มีเลยแล้วมีคนธรรมดาที่แบบ ไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็แบบยอมเสียตังค์ตรวจแต่คือเขาต้องคัดก่อน เขาจะต้องไปคัดอีกทีหนึ่งทีนี้ผมเข้าไป ปั๊บแล้วเขาก็เรียกเราไปปุ๊บเขาบอกให้โทรตามมันนี้ผมเอ๊ะมึงให้กูโทรเหี้ยอะไรเขาปีป้ายดูโทรเบอร์นี้นะคะให้โทรไปผมก็อ๋อโทรเหี้ยอะไรวะเอาโทรไปอ๋อคุยกับคุณหมอ ทีนี้คุณหมอก็ซักผมมาอะไรที่จะแบบทำให้ถึงคิดว่าอยากมาตรวจคะมีสาเหตุอะไรเป็นเสียงแบบแมนๆหน่อยผมก็พูดไปอ๋อผมก็อธิบายเหมือนที่พยาบาลเลยเฮ้ยผมกลับมาจากนี่นะแล้วแบบผมเนี่ยต้องนั่งเครื่องไปต่อที่กาตาร์อีกแล้วก็ทาง UK เนี่ยเขาไม่ได้แบนคนจาก จีนไม่ได้แบนคนจากญี่ปุ่นแล้วก็สถาบันที่ผมเรียนเนี่ยมันก็มีนักเรียนใหม่เข้ามาพูดไปปุ๊บแล้วคุณหมอก็บอกว่า นี่ทำไมพยาบาลถึงไม่ให้เราตรวจฟรีเพราะว่าเราเนี่ยมาเคสมาจากประเทศที่เสี่ยงแล้วนะวันนั้นเนี่ยที่ UK อ่ะ มันมีคนติดเชื้อมัน UK มันจะมีทั้งพวกสกอตแลนด์พวกเวลส์ พวกไอร์แลนด์คือทั้ง UK มันติดแบบ 600-700 หรือตอนนั้นมันขึ้นเกือบพันแล้วอ่ะเขาก็แบบโอเคเขาก็บอกว่าโอเคแต่เขาจะขอเลขให้ว่าเราควรจะได้ตรวจฟรี โอเคหลังจากนั้นปุ๊บพยาบาลก็ออกมาว่าโอเคผมได้ตรวจฟรีหลังจากนั้นผมก็ตรวจ ไปตรวจป๊าบไปตรวจกับมือมีไม้อย่างหนึ่งใครเคยตรวจไข้หวัดใหญ่ไหมผมเคยตรวจไข้หวัดใหญ่เพราะผมเคยเป็นไข้หวัดใหญ่รอบนึงไม้ยาวๆเลยยาวมากประมาณแบบ ยาวมากอะล้วงเข้าไปในจมูกแม่งปั่นหมอปั่นหมอบอกโอ๊ยเจ็บนิดนึงกินแต่โอ้หมอแม่งไม่นิดเลยว่ะ จมูกเข้าไปแบบอย่างลึกเลยโอ๊ยไม่เจ็บไม่นิดเลยหมอบอกโอเคค่ะเหลือที่ปากอันนี้เจ็บน้อยกว่าจมูก ปึ๊กไอ้เหี้ยแม่งทิ่มเข้าไปตรงเนี้ยแบบเหมือนเข้าไปตรงเนี้ยโอ้โหหมอไอ้เหี้ยแบบทำอะไรก็ไม่ได้นะคันแบบเงี้ยแล้วก็จะไอก็ไอไม่ได้คือคิดในใจไอ้เหี้ยถ้ากูไอนะไอ้นั่นแม่งบาดคอกูแตกแน่เลย ไอก็ไม่ได้โหแบบหมอแม่งโกหกกูโคตรเจ็บแบบเจ็บมาก ออกมาไม่เป็นไรปุ๊บออกมาปุ๊บ แล้วก็ ไปคุยกับพยาบาลไม่ต้องจ่ายเงินแต่เขาจะจ่ายยามายาก็ไม่แพงประมาณไม่กี่บาท100 กว่าบาท เป็นยาเพราะว่าแบบเรามีไข้ไงแล้วแบบเราคอแดงเขาก็แจกยามา100 กว่าบาทเขาก็ให้มีตัวเลือกให้เราเลือก3อย่างในการรับผลตรวจอย่างแรก มารับเองก็จะมีวันระบุวันมาอย่างที่2คือจะส่งอีเมลอย่างที่3ก็คือส่งไปรษณีย์ซึ่งผมเสือกเลือกส่งไปรษณีย์ไงแล้วคือมันนานมากแม่งกูตรวจวันที่15ผลกูได้วันที่20กว่า คือนานมากครับผมคือผลนะที่มันเป็นใบอ่ะ เป็นใบ confirm อ่ะที่จะไปใช้ทางเอกสารอะไรอ่ะคือผมต้องใช้ต่อวีซ่าไงมันมาวันที่20กว่านานชิบหายผลก็ออกมา ตามนี้ นี่ดีดนิ้วไม่ดังด้วยกูโอเคคือผมไม่ได้เป็นอะไรแต่หลังจากที่ผมไม่ได้เป็นอะไรคือผลนะมันคือเรารู้ผลก่อนอยู่แล้วเว้ยคือวันต่อมาวันที่16อ่ะเขาโทรมาบอกเลยตอนช่วงกลางวัน ไม่ได้เป็นอะไรนะคะคือเป็นแค่แบบไข้หวัดปกติไม่เจอเชื้อ Covid ไม่เจอเชื้อ Corona แล้วก็แบบเขาก็บอกว่าให้เราล้างมืออะไรรุ่นนี้นั่นคือหลังจากนั้นผมก็บอกพ่อกับแม่ว่า เนี่ยโรงพยาบาลโทรมาแล้วบูมไม่ได้เป็นอะไร คือเป็นแค่ไข้ธรรมดาพ่อกับแม่บูมก็บอกผมก็บอกเขาไงว่าไม่เป็นไรงั้นยังไงอ่ะเชื้อมันยังอยู่ได้ก็คือแบบเรา safe ไว้ก่อนเพราะว่าที่บ้านเนี่ยผมที่ผมอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่บ้านที่ผมอยู่ประจำผมปกติผมอยู่ประจำเนี่ยผมจะนั่งกับตาเล่นเกมก็คือตาก็อยู่ข้างๆก็คือไม่ได้ตาผมแก่แล้วก็มีโรคประจำตัวคือเราอยู่ที่นี่ไปก่อน เพราะว่าจะได้ save ทั้งแม่ทั้งน้องทั้งอะไรด้วยเราก็อยู่ที่นี่ไปแล้วก็ save ตัวผมเองด้วยว่าผมจะต้องไปเรียนต่อปริญญาโทตอนปลายปีถ้าเกิดมันเป็นขึ้นมาเดี๋ยววีซ่าอะไรมันจะลำบากครับผมก็ save ไปจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ ตอนนี้คือ Covid ก็หนักขึ้นหนักขึ้นทุกวันก็ อยากให้ รักษาตัวกันเพราะว่าทุกคนมันก็มีแบบยังไงดีอะทุกคนมันส่งผลกระทบอยู่แล้วครับผมเชื่อว่าใครไม่ส่งผลกระทบเอ้ยแม่บอกเฮ้ยของพี่ของกูผมเนี่ยไม่ส่งผลกระทบผมก็ส่งผลกระทบครับผมจะต้องมีเรียนคอร์ส ปรับพื้นฐาน ตอนเดือน2เดือนที่จะถึงเนี้ยต้องไปเรียนที่อังกฤษจ่ายเงินไปแล้วคือมันไปเรียนที่อังกฤษ แต่ตอนนี้เรียนไม่ได้ผมต้องย้ายคอร์สมาเรียนออนไลน์แทนมหาลัยเนี่ยเขียนมาแล้วว่าต้องเรียนออนไลน์แล้วเขาจะแจ้งรายละเอียดอีกทีทีหลัง แต่ว่าเขาเหมือนพูดว่าเขาก็การันตีว่า September เนี่ยยังไงผมก็ได้ไปเรียนที่นู่นแน่นอนแต่คือแม่งเรียนอยู่ที่ไทยสภาพแวดล้อมมันก็ไม่ใช่ถูกป่ะผมต้องเรียนเวลาที่อังกฤษ ก็เวลาก็ไม่ได้ละ ผมต้องนอนเนี่ยตอนนี้คือที่ผมนอนตี 4เนี่ยผมจะต้องนอนเพราะว่าผมจะต้องนอนตามเวลาที่ผมเคยนอนอยู่ที่อังกฤษเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาตรงนู้นแล้วร่างกายแม่งปรับไม่ทันแล้วร่างกายแม่งจะแหลกไปหมดเลยแบบมันจะมีอาการ lack of sleep แบบ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแย่ไปหมดเลย ก็อันนี้ก็เป็นผลกระทบของผมจ่ายเงินไป300,000ต้องมานั่งเรียนออนไลน์ที่ไทยแต่คืนนี้มันไม่ใครอยากให้เกิดก็ ล้างมือครับผม ใส่แมส แล้วก็ใช้เจลล้างมือ แบบเวลาใครที่ต้องออกไปข้างนอกแล้วก็พยายามระวังนิดนึงแต่แบบเมื่อกี้เห็นผมขยี้ตาใช่ไหมคือต้องบอกก่อนเลยโอเคมันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่ผมเนี่ยทั้งห้องของผมเนี่ยคือผมไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้ออกไปข้างนอกชุดผมใส่อยู่แค่ชุดนอนมี 4-5 ชุดเนี่ยอยู่ข้างหลัง ก็คือซักใส่แล้วก็คือไม่ได้ไปไหนเลยพ่อผมหลังจากที่เขาทางบริษัทของพ่อผมเนี่ยรู้ว่าพ่อผมเนี่ยอยู่กับผมที่ผมกลับมาจากอังกฤษ ก็เลยพ่อผมตั้งแต่วันนั้นก็คืออยู่บ้านเหมือนกันทางแม่ก็เหมือนกันทางบริษัทของแม่ก็อยู่บ้านเหมือนกันก็คือ ต้องพยายาม save ยังก็ถือว่าโชคดีที่บริษัทของพ่อกับแม่ผมเนี่ยได้ work from home อะไรประมาณนี้ก็ผ่านเรื่องนี้ไปได้อยู่แล้วครับผมทุกคนส่งผลกระทบแน่ๆอยากให้ สู้ๆนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแชร์ประสบการณ์จากคนเอเชียที่ไปอยู่ที่อังกฤษ ช่วงที่ Covid ระบาดเริ่มระบาดผมโดนผลกระทบอะไรบ้างคือทำให้เราเห็นว่า culture ของเขาเนี่ย เขาจะเรียกว่าอะไรดีวะคือเวลาไปเรียนต่างประเทศเราจะ soaking up culture คือเราจะซึมซับวัฒนธรรมกับเราจะเจอ culture shock ก็คือวัฒนธรรมที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอผมว่าเจอเดี๋ยวมาแชร์ในคลิปต่อไปดีกว่านะยังไงคลิปนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย